แอร์ทิ้งเขาไปนะแอร์ แอร์
ลืมแอร์ซะเถอะ เพราะว่า ฉันดีกว่าแอร์เยอะ
นี่เธอไม่ใช่แอร์นี่
ก๊อฟ
อย่ากล้ามาเทียบกับแอร์เข้าใจไหม
ก๊อฟ ก๊อฟ
อืม หมูปิ้งร้านนี้มันอร่อยจังวะ
เธอคือแอร์ ที่ก๊อฟเขาชอบเพ้อถึงใช่ไหม ฉันจะขอสั่งให้เธอเนี่ย กลับไปอยู่กับก๊อฟเขานะ แต่ว่า เธอจะทำยังไงก็ได้ ให้ก๊อฟเขาเกลียดเธอ
อะไรนะ
ฉันให้เธอสามล้าน
สามล้าน คุณส่งที่อยู่มาให้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเริ่มงานให้คุณเลยโอเคปะ หนู หนูต้องตั้งใจทำงานนี้มันออกมาดีที่สุดเลยนะ ถ้าพี่ได้เงินเขามาสามล้านเนี่ย พี่จะแบ่งให้หนูห้าร้อยโอเค
ได้เลยครับ พี่สบายใจได้เลย
โอ้โหไม่ต้องให้ได้อย่างนี้สิ ว่านอนสอนง่ายจริงๆ
เฮ้ย นั่นแอร์นี่นะ
เฮ้ยเขาน่าจะมาแล้วเตรียมตัวให้ดีนะ
แอร์ทำไมมาอยู่ที่นี่อ่ะ
แม่ครับ
เออ คุณ มีลูกแล้วเหรอ
อืม ลูกเราเอง
แล้ว ใครเป็นพ่อเด็กล่ะเนี่ย
<laughs> ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครเป็นพ่อของน้องเขาว่า พอดีนั่งรออยู่ตรงเนี้ย บังเอิญเจอแฟนเก่าเดินผ่านไปเจ็ดแปดคนแล้วอะแต่ก็ไล่ถามทุกคนเลยนะแต่ก็ไม่มีใครใช่สักคนเลย นี่ก็ว่าจะนั่งรอต่อไปอะเผื่อจะเจอพ่อของเด็กที่แท้จริง
เธอเนี่ย สมแล้วที่เป็นผู้หญิงที่ฉันชอบ เสน่ห์แรง
นายบ้าปะเนี่ย ฮะ โอ้ย ไปน้องเพิร์ทเราไปหาพ่อใหม่ให้หนูดีกว่าไปเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนอะ เดี๋ยวผมจะเป็นพ่อเขาเอง
ฮะ
หลังจากนี้ก็มาอยู่บ้านหลังนี้นะ
โอ้โห นี่มันบ้านเศรษฐีชัดๆ
เออนี่ฉันทำห้องสำหรับเด็กไว้ด้วยไป
เฮ้ยนี่ก๊อฟ เขาไม่ใช่ลูกก๊อฟนะ ก๊อฟไม่จำเป็นต้องแกล้งทำดีขนาดนี้ก็ได้ปะ
แต่ว่า เรามีวาสนาต่อกันไงนะ
นี่ วาสนาอะไรของก๊อฟ
ก็เราเป็นเด็กผู้ชายมาก่อนเหมือนกันไง
เฮ้ย
เดี๋ยวพาไปเดินเล่นนะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณเบล
เธอยังอยากได้เงินอยู่ไหม ฉันบอกว่าให้เธอเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้กอล์ฟเขาเกลียดเธอ แต่ทำไมเธอกลับได้เข้าบ้านเขา
อ๋อ คุณเบลไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ฉันมีแผนเด็ดสำรองไว้แล้วค่ะ คุณเบลสบายใจได้เลยนะคะ
รีบจัดการซะ
ค่ะ ตามแผนนะ เริ่มเลย
เฮ้ย
โอ๊ย
เงินอยู่ไหนวะ เอามาเร็ว
ตอนนี้ฉันยังไม่มีอะค่ะ ฉันขอเวลาอีกสักหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันหามาจ่ายให้อะ
ๆนี่อย่าพูดมากได้ปะเอาเงินมา เอาเงินมาดิดูดิ
เฮ้ยอย่าลงไม้ลงมือกับฉันสิฉันเจ็บนะเป็นผู้หญิงแค่ตัวเล็กๆ
เฮ้ยมึงมาดูดิ
มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
ก็ ตั้งแต่เราหย่ากันอะไอ้ก็ไปกู้เงินจากเขามา ก็กะว่าจะมาทำธุรกิจนั่นแหละแต่ดันเจ๊ง เนี่ยติดหนี้เขาสบานเบอะเลยไม่มีตังค์จ่ายเขาอะ
ไม่ต้องห่วงหรอก เธอติดเงินนายเท่าไหร่
สองหมื่น
เอาไปสองแสน
เฮ้ย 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 เดี๋ยวดิ ก๊อฟ ก๊อฟเข้าใจผิดแล้ว
เดี๋ยวนี้ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะ แต่ว่าฉันเนี่ยหาเงินเก่งกว่า
คือ
แต่งงานกันนะ
โอ๊ย ไม่ได้ก๊อฟคือฉันแต่งไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แหวนมันไม่พอดีกับนิ้วแอร์แน่เลย อันนี้มันน่าจะวงใหญ่กว่า
เดี๋ยวไปทำใหม่ก็ได้
แอร์ ไม่อยากมีลูกแล้ว
ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องมีก็ได้
แอร์เป็นสาวสอง
แต่แอร์มีลูกนะ
โอ๊ยก๊อฟ แอร์ถามจริงเหอะ แอร์ทำแอร์พูดขนาดนี้ก็ไม่เกลียดแอร์บ้างหรอ
ฉันหาทุกวิถีทางเพื่อคืนดีกับเธอ และฉันคิดว่าวิธีนี้แหละเป็นวิธีที่ดีที่สุด ฉันรักเธอนะ
จริงๆแล้ว ไอ้มีเรื่องจะบอกก๊อฟเรื่องหนึ่งอะ
ฉันบอกเอง ก๊อฟคะ ก๊อฟคิดว่าที่เธอกลับมาเนี่ย เพราะรักเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ ที่เธอกลับมาอยู่ใกล้ก๊อฟเนี่ย ก็เพราะว่าเธออยากได้เงินจากฉันต่างหาก <laughs> เธอก็เลยยอมที่จะมาอยู่กับก๊อฟเพื่อทำร้ายจิตใจก๊อฟต่อไปเรื่อยๆไง
เรื่องนั้นฉันรู้อยู่แล้ว นี่ ไอ้น้องชาย หนูกับแม่เนี่ยมีอะไรปิดบังพี่หรือเปล่าฮะ
ผมบอกไม่ได้ครับ เพราะพี่เขาจะให้ผมห้าร้อย
พี่ งั้นพี่ให้หมื่นหนึ่ง บอกความลับมาซะ ตอนนี้อำเภอยังไม่ปิดนะ
พี่ครับ ถ้าเจอคนข้างรักแบบนี้ ก็แต่งๆไปเถอะครับ
ขอบใจมากน้อง
เดี๋ยว แล้วแล้วเบลล่ะก๊อฟ
ก็อยู่คนเดียวสิ ยังไม่ชินอีกเหรอ?
ไม่ตกงานก็อกหักสินะ